ท้าวเวสสุวรรณก็ไม่มีนโมพุทธายะนปะทะที่มาอ่านดูใช่ไหม บุญญาฤทธิ์ไม่มีเลย ไม่ใช่ตัวของเขาเลย ถึงแก้มวยในตัวนี้ทองบวกซับเลย
เอาไงได้อาจารย์ซับเข้านี่เลย
ได้เขาก็หาตัวเดียวนะให้กำลังใจบ้างเลย มันสักให้เราอ่ะไม่ ไม่ไม่ใช่ตัว ค้างอ่ะ ทีเนี้ย เลยแต่ไอ้ธงกับไอ้นี่ห้าแถวแปลงรูปเลยดีกว่าแก้มวยไง ตัวนี้พุทธตัวนี้ก็ไม่ใช่ของเขา มันมันยังไงบอกพูดไม่ยากอ่ะ เอาในมันติดขัดตลอด